ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้มา ซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับเนาะ นี่ครับน้องพี่น้อง สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับเด้อนี่ เนื่องจากว่าผสมสองที่น้อยนะครับพี่น้องนี่ ผสมสองทีน้อย แล้วลูกสูบมันจะเป็นแบบนี้เลยครับลูกสูบมันจะติดแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้นะครับพี่น้อง สาเหตุที่ผสมสองที่น้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดใส่เครื่องตัดหญ้าอยู่เมืองเอาเด้อครับเด้อ มันที่นี่วิธีสอนมันคือจังบา เสื้อสูบบุรีมันกวนบ่ได้ครับนี่ ต้องยกเปลี่ยนใหม่ครับ ต้องยกเปลี่ยนใหม่แบบนี้ครับแบบนี้ เปลี่ยนใหม่เป็นชุดด้วยนะครับนะ ชุดนึงก็ประมาณ300กว่าบาทครับ300กว่าบาท พี่น้องใส่เครื่องตัดหญ้า ใส่เครื่องตัดหญ้ามูนี่เลยครับเด้ออย่าลืมครับ อย่าลืมผสมสองที่หลายๆด้วยครับเด้อพี่น้อง การผสมบ่หลายสองที่บ่หลายเครื่องห่อนมาตัดหนาไปโดนๆตัดเข่าไปโดนๆเป็นแบบนี้เลยครับนี่พังครับพี่น้องพัง บ่เหลือนะครับพี่น้องมาผมจะประกอบให้มึงครับพี่น้อง มึงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มึงนำกันเด้อพี่น้องเด้อประกอบจังใดเนาะเครื่องตัดหญ้านี่เนาะ เครื่องสองจังหวะต้องผสมน้ำมันสองทีครับผม ถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะดูน้ำมันเครื่องอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตัวนี้นะน้ำมันเครื่องแห้งครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องแห้ง น้ำมันเครื่องแห้ง ใส่สลักพี่น้องใส่สลักก่อนนะครับเนาะ สลักลูกสูบนะจ๊ะ ใส่สลักลูกสูบนะจ๊ะ ตัวนี้สลักลูกสูบนะจ๊ะตัวนี้ บางเครื่องมันแตกต้องเปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืนข้อเวียงลูกปืนการ ลูกปืนปลายการครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันหยอดครับพี่น้องหยอดลงไป ลงไป เอาลูกสูบใส่เลยครับ ใส่ลูกสูบครับ ใส่ลูกสูบกับเสื้อสูบเข้าไปก่อนนะครับ ของหน่อยครับพี่น้องจับยากของหน่อย ของหน่อยจับยากเนาะบ่คือของไงเนาะพี่น้องเนาะ ของไงจับง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ของหน่อยจับยากของไงจับง่าย ในทางกรอบจับง่ายหมดละในใหญ่หน่อยจับได้ไหม บ่ได้มาเฮ็ดของง่ายๆ ก็เฮ็ดไปครับ เครื่องยนต์เครื่องใหญ่ๆ อย่าไปคิดหลาย อย่าไปคิดหลาย ของใหญ่ของน้อย ของน้อยคือเครื่องสูบตัดหญ้า ของน้อยอะ ของใหญ่รถ 10 ล้อ โอเคนะครับเนาะ โอเค โอเค รู้กัน รู้กัน ของใหญ่ของน้อยเป็นยังไงนะจ๊ะ ของใหญ่ก็รถ 10 ล้อ ของน้อยก็เครื่องตัดหญ้านะจ๊ะ ประกอบเลยครับพี่น้อง ประกอบแล้วก็ขันน็อตเด้อจ้า ถือว่าน็อต ขันน็อต ขันน็อต ขันน็อตเขาขันแบบนี้แหละครับ ขันน็อต ขันไกเอกเอกเอก ผู้คนถามว่า ช่าง เฮ็ดงานหมดมื้อหมดเว็น มือดำๆ น่ะ กินข้าวแซ่บบ่ช่าง ช่างก็ตอบว่า กินแซ่บแล้วเนาะ ไปล้างมือก่อนแล้วเนาะ ค่อยกิน เออ คนถามนี่ก็เข้าใจถามนะครับเนาะพี่น้อง ถามว่าช่างเฮ็ดงานหมดมื้อเมื่อยบ่ โอ้ย เฮ็ดงานมันก็เมื่อยแหละเนาะ แต่เมื่อยมันก็ คราวเดียวมันก็เซาเมื่อย ถึงฮู้ว่าเมื่อยก็เซาก่อนนะครับเนาะพี่น้อง ถามว่าช่างเฮ็ดงานซุมื้อเอาเงินไปไว้ไสหมด โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนี้หลาย หนี้หลาย คิดจังว่าแหละ หาเงินก็ใช้หนี้เพิ่นแหน่หยังแหน่แล้วพี่น้องเนาะ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ต้องซีเรียสมากมาย ตั้งใจเฮ็ดงานก็ได้ ตั้งใจเฮ็ดงานก็ได้เงินนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นอาชีพแบบใดเนาะครับพี่น้อง เป็นอาชีพแบบใดก็คือกัน อาชีพหยังก็เฮ็ด คันเฮาเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดดีเบิดเด้อครับพี่น้อง จะได้น้อยได้หลายก็อยู่ที่เฮาใช้เงินเด้อครับ ใช้เก็บ ผู้ใดเก็บดีเก็บเก่งก็ใช้เงินเป็นก็มีเงินเหลือเก็บเนาะครับเนาะ ไผใช้เงินบ่เป็นก็หาได้ 5 บาท ใช้ 10 บาท เกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย ติดหนี้เขาอีก เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วแน่นตึ๊บเลยพี่น้องนี่ ดึงแน่นตึ๊บนะครับนี่ โอ้ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมสรุป อย่าลืมเติมน้ำมันผสม 2 ทีให้เยอะๆ นะครับ พวกเครื่องตัดหญ้า ถ้าไม่เยอะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เสียเลยครับ บ๊ายบาย